โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเลสเหมือนเดิม ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยมาแปลกเล็กน้อยเพราะว่าวันนี้เนี่ยคลิปที่ผมจะมาโชว์หรือมารีวิวเนี่ยมีน้องเนี่ยทักเข้ามาบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยลองเล่นโปรเจกต์เนื้อเรื่องดูนะซึ่งผมบอกไว้เลยว่าน้องเขาบอกว่าโปรเจกต์เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นแนว horror นะ น่าสนใจมากๆ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีน้องของผมเนี่ยมาร่วมด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปเนี่ยดูเงียบเกินไป เพราะว่าผมเนี่ยกลัวว่าผมเนี่ยจะพูดน้อยนะ แล้วก็มีน้องคนสร้างด้วยนั่นเอง ซึ่งน้องคนสร้างเนี่ยชื่อว่าตาต้านั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป Discord ของน้องให้ดูนะ อันนี้จะเป็น Discord ของน้องนะ ใครสนใจสามารถไปติดตามผลงานของน้องได้ หรือว่าจะเข้ามาใน Discord ของผมก็ได้นะ เพื่อมาส่งผลงาน หรือจะทักมาให้ผมเนี่ยรีวิวของต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนั่นเองโอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมมาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยอันนี้อยู่กับน้องตาต้านะครับ ซึ่งสำหรับน้องตาต้าเนี่ยจะเป็นคนสร้างโปรเจกต์นี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่น้องทำแล้วก็มีเพื่อนน้องร่วมด้วยนะ ก็น้องก็ได้แปะเครดิตไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมพูดอีกทีนะสำหรับตัวเครดิตตรงนี้แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มทางด้านของตัวโปรเจกต์ Horror ตัวนี้เนี่ยฝากน้องช่วยเกริ่นสักเล็กน้อยก่อนละกันว่าสำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ยหรือว่า Horror นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจหรือทำไมถึงมาทำโปรเจกต์นี้ครับ
ก็คือตอนแรกอ่ะผมจะทำเป็นงานวันเกิดแต่ว่าทำไปทำมามันออกมาแบบเป็นในเรื่องใหญ่เลยพี่ก็เลยอยากจะเอาลองเสนอให้พี่ลองเล่นดูประมาณนั้นพี่
แต่ว่างานมันเกิดเป็นแนว horror นะ
เป็นแนวแบบมันเป็นแนวคล้ายๆกึ่งๆผจญภัยกับ horror ไปด้วยพี่ก็ประมาณนั้น
ได้โอเคครับถ้าน้องพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นประมาณไหน ให้น้องพานำเลย
ก็อย่างแรกเลยก็ทำเป็น เหมือนกับโปรเจกต์ทั่วๆไปที่เป็นเกี่ยวในเรื่องก็คือแบบ first person แล้วก็เวลามีกล้องอะไรก็อย่าเพิ่งกดคลิกจนกว่าอันไหนผมจะให้กดกากบาทได้อันนั้นคือต้องกากบาทเองบาง cutscene ก็ต้องกดกากบาทเองแล้วก็เวลาคลิกแล้วก็คลิกทีเดียว
อ๋อ โอเค ได้ครับได้
หรือประมาณนั้นเลยพี่
ก็คือให้เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็มีปุ่มอะไรให้กดก็รอน้องก่อนรอน้องแบบบอกว่ากดได้หรือว่าอย่าเพิ่งกดออกอะไรประมาณนี้แล้วก็กดแค่หนึ่งทีพอ
ใช่ ใช่ประมาณนั้นพี่
โอเคครับผม
แล้วยืนตรงนี้แล้วก็กดเลย
อันนี้กดตรงไหนครับถ้ายืนตรงนี้ ตรงปุ่มนี้เลย
กดตรงสวิตช์ ใช่ใช่
เฮ้ย อ๋อแอนิเมชัน cutscene
ช่วงแรกๆจะคล้ายๆกับในเรื่องของเพื่อนผมนะแต่ว่าหลังๆผมจะเอามาเติมเป็นเหมือนเป็นแบบจักรวาลแยกอีกทีนึงเองประมาณนั้นนะพี่
อุ้ยเฮ้ย cutscene สวย cutscene สวย อันนี้บรรยากาศสำหรับฉากแรกโอเคครับผม
ก่อนแรกเลยก็คือมากดกับมากดปุ่ม ตรง NPC คนนี้เลย
ปุ่มแดงๆนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือกด ใช่ใช่กดเพื่อคุยพี่ อ่า Objective หาคนแถวๆนี้ดูเหมือนว่าคนประมาณแบบว่าคนรอบๆเนี่ยจะแบบที่เข้าไปในถ้ำอ่ะคือหายอยู่ในถ้ำก็เลยอยากรู้สาเหตุว่าทำไมถึงหายประมาณนั้นก็เลยจะพยายามจะเข้าไปในถ้ำนี้
เราต้องหาคนอ๋อ
หาคนมาเข้าด้วยประมาณนั้น
นี่เหรอ
ใช่ใช่ เอ้ยฉันรู้นะว่านายกำลังจะเข้าถ้ำนะใช่ไหมฉันรู้วิธีการเข้าไปด้านใน
เฮ้ย cutscene Cave Story เฮ้ยเจ๋ง ป่ะ
ก็เข้าไปในถ้ำเลยพี่
อันนี้เดินเข้าไปได้เลยเนาะ
เข้าไปแล้วพี่มากดคุยกับคนนี้ก่อนเลยพี่อ๋อก็คือง่าย
แป๊บหนึ่งนะ มีแผนที่ด้วยนี่หว่า
ๆใช่ใช่
โอเคพี่กดคุยเลย
อันนี้คือเขาบอกว่าให้ดูที่แมป มันจะมีห้องอยู่ ก็คือนี่คือให้เราไปตรงกล่องสีเขียว
ห้องสีเขียว อ๋อได้
ก็คือเราต้องไปตรง
โอเค อุ้ยทำค่อนข้างดูดีเลย เฮ้ย
อันนี้ช่วยกันหลายคนครับพี่
อ๋อเอ้ยใช่เพราะว่าพี่แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้างดูดีเลยค่อนข้างดูดีเลย อันนี้คือพี่ต้องหาทางเองใช่ไหม
พี่นำไปก่อนเลยผมจะให้พี่นำก่อน
โอเค ได้ครับ แล้วประเด็นคือน้องให้คนที่แบบหลงทางเก่งที่สุดในกลุ่มพี่กำลังเดินนำอยู่ โอ้ยอ๋อโอเค
นี่แหละพี่มาถึงแล้ว พี่ก็กดคุยกับคนนี้ต่อเลย
ได้ครับ well done เรามาถึงเรียบร้อยแล้วตรงจุดนี้
ก็ ใช่แล้วเขาก็จะให้เราไปสับสวิตช์เพื่อที่ว่าไปเปิดไฟฟ้าที่ถ้ำแห่งนี้ แบบไปเปิดไฟถ้ำประมาณนั้นนะพี่
แล้ว สับสวิตช์ที่ไหนครับอยู่ในถ้ำนี้เหมือนกัน
อยู่ในถ้ำนี้พี่ต้องหาเอามันบางสวิตช์มันต้องขึ้นทีละระดับนะพี่
อ๋อ โอเคได้ โอเคเลยวิ่งหาก่อน อ๋อ อ๋ออ๋อบน อ๋ออันนี้มันจุดเริ่มต้นนี่หว่าแป๊บหนึ่งนะหลงแค่นี้ก็หลงแล้วทางง่ายๆ อ๋อ
นี่ไงพี่เจอแล้ว
อ๋อนี่ไง
อันแรก
กดได้เลยเหรอครับ
พอพี่สับ กดได้เลยพี่ กดไปแล้วก็จะขึ้นอันที่สองก็จะขึ้นตามแมปอะพี่พี่ก็ลองหาเลย หาต่อได้เลย
อ๋อ ก็คือพอเราสับปุ๊บมันก็จะมีขึ้นมาเพิ่มใช่ไหม อ๋อนั่นไงนั่นไงอ๋อโอเคโอเคคือตอนแรกเดินผ่านไปแล้วแต่มันไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพอเราสับปุ๊บก็ขึ้นมามันจะมีทั้งหมดกี่อัน
มีอยู่สามอันพี่
โอเคได้สอง อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเค เรียบร้อยครบแล้ว
แล้วก็พี่ไปเชื่อมไฟเลย
ที่ห้องกล่องสีเขียวใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่นี่เลยพี่
ปึ๊บ
ก็มากดตรงนี้เลย กดแล้ว พี่เคยเห็นแบบพี่กดอ่ะพี่กดได้เลย
ได้มาโอเคกดเรียบร้อยละ
พี่เคยเห็นแบบ Among Us พี่เคยเล่น Among Us ไหมก็นั่นแหละ
เคยครับเคย
ประมาณนั้นเลยพี่ก็เชื่อมสายไฟแบบประมาณนั้นเลย
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค เฮ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วก็ สับเสร็จแล้วก็จะมี สวิตช์อยู่ตรงกลางก็พี่กดได้เลย
เป็นปุ่มอ๋อนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยเอาเรียบร้อยพี่หลุดออกมาละ
ก็เดี๋ยว พี่ก็ เปิดไฟเรียบร้อยแล้วแล้วก็พี่ก็มาคุยกับคนนี้ต่อเลย
อ๋ออุ้ย ต่อเนื่อง
เขาบอกให้ไปสำรวจทำพี่ก็ไปสำรวจเลย
ได้ครับ สำรวจนี่คืออย่าบอกนะว่าตรงด้านหน้านี้ไอ้ที่เลี้ยวเข้าไปฝั่งนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ่าสำรวจแถวๆเนี้ยที่พี่หลงตรง แถวๆที่พี่หลงดู
โอ้ยได้เลย
อาจจะเจออะไรบางอย่างบางอย่างก็ได้พี่
เฮ้ย หาก่อนก่อนอื่นต้องหาให้เจอก่อนนะ อ่า
ตอนนี้พี่เลียเจอกับ อะไรบางอย่าง ที่คล้ายๆน้ำเมือก
อ๋อ โอเค
พี่กดเลยพี่ อ่ะนี่มันคืออะไรกัน ช่างมันยังไงก็ตามฉันก็ควรไปรายงานคนคนนั้นก็คือเรากลับไปรายงานคนที่ให้เราไปสำรวจถ้ำอ่ะพี่นั่นแหละ
อ๋อได้ อุ้ยโอเคโอเคมีเนื้อเรื่อง ต่อไปก็ไปรายงานที่ไอห้องเขียวเหมือนเดิม อ่ะห้องนี้
อ่านี่เลยพี่กดเลย
คุยเลยนะ ได้ครับ
อ่าใช่ ฮะนายเจออะไรบางอย่างนะโอเคงั้นเราพักก่อนแล้วกัน
2 ชั่วโมงต่อมา ปึ๊บ หายไปละ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้
พี่เลสเจอ
เห็นมันขึ้นโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งพี่เอา
เฮ้ย อ้าว
ตายก่อน
ครับอันนี้คือปกติแล้วเราต้องวิ่งหนีเฉยๆใช่ไหม
ใช่พี่ประตูปิดละ
อ๋อ โอเคโอเค
พี่มา ตรงนี้เลย กดลิฟต์เลย
เฮ้ย
รู้สึกช้าไหมพี่ เดี๋ยวผมทำให้เร็ว
โอ้ยลิฟต์พัง ได้เลยเอา ลิฟต์พี่ติด แย่แล้วตัวพี่ใหญ่เกิน
รถ พี่เจอรถอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ พี่กดเลย
อ๋อ
ตรงนี้พี่ต้องกดปิดเองนะ อ่าพยายามหาทางลงมาด้านล่างก็คือลงมาด้านล่างนั่นแหละพี่
ได้ครับ อ๋อคืออ๋อลงไปข้างล่างถ้ำนี้อีกใช่ไหม
ก็
อ่า
อันนี้พี่อยากกระโดดนะพี่เดินชนนะไอ้รถราง
ห้ามกระโดด
อ่า ใช่เดินเดินชนพี่แล้วพอพี่กดนั่งแล้วใช่ไหมพี่เห็นตรงด้านหน้าไหมพี่ที่เป็นสวิตช์
อ๋อกดเลยนะ
กดเลยพี่
อ๋อ เคฟโซนหนึ่ง อุ้ย นี่ผมพี่ซูมดูหน่อยแล้วกัน แล้วก็ทางพังแล้วก็ตกลงไป อ๋อ ยังไม่ตก
พี่กระโดดแล้วเดี๋ยวจะตกไปพี่
โอเค โอเค
ตรงนี้แหละจุดเปลี่ยนพี่พี่เลสได้เขาได้เจอกับ สถานที่อะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรเข้า แต่พี่เขาเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นพี่กดสวิตช์ได้เลย
ปึ๊บ อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้เจ๋ง Power Room Symbiote นะ
มายากลไหม
เอาไม่ใช่ Symbiote เหรอ
ไม่ใช่เล่นมายากลนะ
น้ำเหมือกนะพี่
โอเค
มีคนนอนตัวเย่ตัวเย่กันเต็มเลย ถ้าสมมติว่าพี่ไม่รู้ทำอะไรก็มาคุยกับคนนี้ก็ได้ สองคนนี้ที่เขาลงมา
เรียบร้อยโอเค
กดเลย โอ้นายอยู่ที่นี่แล้วโอ้ถ้านายอยากจะรู้สถานที่นี้ก็ถามเพื่อนฉันเลยก็คือคนนี้คนนี้
อ๋อ โอเค แล้วเพื่อนเขา
เออเออเออแล้วเดี๋ยวนายเดี๋ยวฉันจะบอกนายแล้วกันเดี๋ยวฉันน่ะจะให้นายไปสับสวิตช์สี่สวิตช์ก็คือไปสับตามลำดับตรงนี้เอะ
อันนี้ อ๋อ เอ้า ตามสวิตช์ก็คือยังไง อย่างอันนี้สีแดงอย่างนี้เหรอ หรือ
ใช่ใช่ใช่ก็คือพี่ตามสายไปเลยนี่แหละว่าแต่ละสายไปที่ไหนบ้าง สายสีแดง สายสีแดงหยุดอยู่ที่ไหนอยู่ในห้องนี้ก็พี่ลองเข้ามาดู
อ๋อ โอเค
นี่แหละสวิตช์แรกพี่
แล้วก็ สับทีละสี โอเคหนึ่ง
ใช่ สับสวิตช์สวิตช์แรก สวิตช์ที่สอง
ฟ้า
สีฟ้า
อ๋อ อยู่ในห้องนี้
เออใช่ต้องหาคีย์การ์ดผมใบ้ให้ว่าคีย์การ์ดไม่ได้อยู่ตรงห้องนี้ไม่ได้อยู่โซนนี้เลยพี่อยู่ด้านนอก
แล้วเรา โอเค ได้ ตอนนี้เราต้องหาคีย์การ์ด เช็คก่อน อ๋อ นี่เหรอ เจอละ
ใช่
กดเก็บเลยนะ อ่าฮะ
น่าเก็บเลยพี่
แล้วเราก็เข้ามา เอ้า แต่ประตู ก็ยังไม่เปิดนะ
ดู ยังไม่เปิดต้องมาใส่คีย์การ์ดก่อนพี่
อ๋อ อุ้ย โอเค โอเค ไฟสีเหลือง แล้ว เราจะเข้า
พี่กด สองสวิตช์ก็พี่สามารถไปต่อได้เลยกดปุ่มนี้เลยพี่
อ๋อ อันนี้คือพอครบ2สีปุ๊บ ก็จะสามารถเข้าได้
คือมันเปิ ดทีละโซนไปได้พี่
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นโซน ห้องแลบ
โอเค เฮ้ย มีน้ำเมือกด้วยนะ ใส่ใจนะ มีรายละเอียด สีเขียวกับสีเหลือง
แล้วก็ อยู่ในห้องนี้เลย
แล้ว อ๋อ คือต้องหาคีย์การ์ด
พี่ต้องหาคีย์การ์ด
โอเค
ใช่ แถวนี้แหละพี่
อ๋อ เนี่ย เฮ้ย มาหนึ่งนะ เฮ้ย ชอบไอเดียแบบนี้ว่ะ เฮ้ย เจ๋ง เจ๋ง
ไปเลยพี่อันนี้ก็เป็นโซนเก็บของ
อ๋อ แล้วก็สับสวิตช์
ใช่สวิตช์ที่สามพี่ เออแล้วก็อย่าลืมมาเก็บคีย์การ์ดด้วยนะพี่
อ่ะ เออใช่
ตรงนี้
เนี่ยคีย์การ์ดสีเหลืองโอเค
โซนที่สี่ ประตูมันล็อกแล้วก็ตรงนี้แบบมันต้องใช้อะไรใช้มันมีลวด
อ๋อต้องใช้ที่ตัดเหรอ
ใช่ใช่ต้องใช้คีมพี่
เอาคีย์การ์ดที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ไปเปิดเพื่อไปที่ห้องเหมือนห้องเก็บของหรือห้องต่างๆแล้วก็เอาคีมมา
ใช่พี่
เนี่ย ปึ๊บ อุ้ย ห้องมืด อันนี้ได้คีมมาละ
โอเคพี่
ต่อไปก็เอาคีมไปตัดลวดแล้วถ้าตัดแล้วเราตัดตรงไหนอะ อ๋อเนี่ยปุ่มแดงๆอ๋อ
แต่ตรงเนี้ย ปุ่มแดง
โอเค โอเคกดสวิตช์สุดท้ายเรียบร้อย อันนี้พี่จำได้ว่าตอนที่พี่วิ่งมาเนี่ยพี่เห็นตรงจุดแรกมันจะเหมือนมีเหลืองกับเขียวได้มั้งตรงจุดแรก
ๆอ๋อใช่พี่ก็นั่นแหละพี่ก็ต้องไปเปิดตรงนั้น
เนี่ยรอบนี้มาฝั่งทางด้าน power room
ปรากฏว่า
เอ้ย เจอคีย์การ์ดสีเขียว
คีย์การ์ดสีเขียวพี่เปิดตรงนั้น
พี่จำได้ว่าคีย์การ์ดสีเขียวอยู่นี่
ใช่แล้ว โอ้
อุ้ย
ห้องจะศูนย์พี่กดเลย
มี
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรพังเข้ามา
เอ้ย
เร็วๆรีบ รีบเข้ามาก่อนที่
รีบหลบหนีอะ
จะ ประมาณนั้นพี่
อุ้ย อ๋ออันนี้คือตัวปีศาจ to be continue เอ้ยมีต่อนี่ว่ะ
ยังมีต่อนี่
อ๋ออันนี้เครดิตคนสร้าง มีน้องตาตาเป็นโมเดล
อันนี้คืออะไรนี่
อ๋อ อุ้ย ขึ้นเต็มจอ
อันนี้ก็จะเป็นห้องเครดิตพี่ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องโมเดลต่างๆมากมาย
ด้วยที
ก็
อ๋อ
โพส
ตรงนี้ก็กดแล้วสามารถออกไปด้านนอกได้พี่
อ๋อเดี๋ยวค่อยกดก็ได้นี่ model room
แล้วก็มาตรงเครดิตพี่ นี่แหละตรงนี้ ก็ขอบคุณที่มาเล่น
อุ้ย
ก็จะมี Red DeMon แล้วก็ซิว
อ๋อพี่ซิลนี่คืออ๋อนี่ไงน้องคนที่สร้าง
แล้วก็นี่แหละพี่จำตรงโซนถ้ำได้ไหมคือต้นฉบับมาจากคนนี้คนนี้เลยหมดเลยแต่ว่าไอ้ตรงโซนแลบอะผมเติมมาเพราะว่าทำเป็นแบบเป็นงานวันเกิดเขาก็คือแบบทำเป็นงานวันเกิดบวกแบบเป็นเนื้อเรื่องไปด้วยพี่ประมาณนั้น
นะครับ อุ้ย
ก็เลย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
นี่แหละต้นฉบับคือมาจากคนคนนี้เลย
ค่อนข้างดูดีแล้วค่อนข้างเจ๋งเลย
แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู Easter egg อีกนิดนึงแล้วกันที่พี่
ได้ครับ
ตกไว้ตกค้างไว้
เอาแป๊บ โอเค
ก็อันนี้ก็จะเป็น Easter egg เล็กน้อยพี่ก็นี่กดตรงนี้เลย
ไหนอะอ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย กดไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่นี่พี่ ก็จะเป็น
อ๋อ
เนื้อเรื่องเนาะพี่ก็คือเป็นแบบเรียกว่าไงดีคือ เรื่องมีอยู่ว่าคนมีคนคนหนึ่งที่เป็นนักวิทย์อ่ะเขาไปเจอคริสตัลสีแดงในถ้ำที่เรากำลังอยู่ตรงนี้แหละพี่แล้วปรากฏว่าในถ้ำไอ้ยในคริสตัลอ่ะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างเขาก็เลยนำพากลับมาในแลบแล้วพี่จำไอ้ตรงรูตรงนั้นได้ไหมพี่รูที่มีน้ำเมือกตรงในแลบอะตรงนั้นแหละคือตรงที่มันหลุดออกมา
อ่าฮะ อ๋อ ไม่รู้ที่พี่พูดใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะพี่แล้วก็ตอนนี้กำลังทำภาคสองอยู่แต่ว่าผมทำมา part หนึ่งแล้ว
อุ้ยค่อนข้างจะสุดยอดเลยพี่ค่อนข้างชอบไอเดียพี่ค่อนข้างชอบไอเดียรอเลยรอติดตามพวก
เออ
part ต่อๆไปเลยโอเคอันนี้ก็จะเป็นช่วงปิดคลิปนะซึ่งก่อนอื่นเลยขอบอกไว้ก่อนว่าจากผลงานที่น้องส่งมาเนี่ยพี่ค่อนข้างพึงพอใจค่อนข้างชอบเลยแหละมันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบ หนึ่งเลยคือมีบทสนทนาสองเลยคือมีการเล่าเรื่องราวแล้วก็การสร้างส่วนตัวพี่เป็นคนชอบ พวกโมเดลที่ดูแล้วมันสบายสบายตาที่รายละเอียดไม่เยอะมากไม่น้อยมากแต่มันดูแบบสบายตาแล้วน้องก็สร้างมาเป็นโมเดลประมาณนั้นค่อนข้างเยอะนะก็เลยค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ชอบไอเดียแบบไอ้อะไรนะมนุษย์กลายพันธุ์พวก symbiote อะเหมือนเวนอมดีเท่
อ่าแล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
มัน
ก็นั่นแหละคือเป็นงานวันเกิดของเพื่อนผมแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนผมด้วยอีกส่วนหนึ่งก็เลยเอามาต่อยอดนั่นแหละประมาณนั้นแหละพี่
เลยกลายเป็น symbiote แต่ว่าเท่มากเท่มากโอเคช่วงนี้จะเป็นช่วงเหมือนเดิมเขื่อนสำหรับเองให้น้องกี่คะแนนสำหรับผลงานนี้
10 10เต็ม10เลย10เต็ม10เลย
เฮ้ยไม่มีเหตุผลอ่ะ
มีสวยสวยสวยไอ้นี่ด้วย ไอ้ฟังก์ชันด้วยฟังก์ชันก็สวย
เฮ้ยส่วนตัวของพี่พี่ให้10แต่ว่าเหตุผลพี่จะไม่เหมือนเขื่อนคือชอบตรง บทสนทนาชอบแต่มันจะมีช่วง cutscene ช่วงหนึ่งที่อยากให้ปรับแก้นิดหนึ่งคือมันอาจจะคือรู้ว่าต้องการให้เนื้อเรื่อง มันแบบดูแบบระทึกดูน่าสนใจแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ มันจะเรียกว่าอะไรตัวหนังสือมันจะแบบ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วมากๆแล้วบางทีมันอ่านไม่ทันนะ อันนี้ต่อให้เป็นภาษาไทยก็น่าจะอ่านไม่ทันเพราะว่ามันแอบเร็วไปนิดหนึ่งตรงนั้นอาจจะปรับแก้แค่ตรงนั้นแต่ส่วนตัวส่วนที่เหลือ ชอบมากค่อนข้างโอเคเลยส่วนที่เหลือเนี่ยบอกเลยว่ายังไงเนี่ยก็สำหรับผลงานนี้สุดยอดเดี๋ยวก็อีกไม่นานอาจจะนานหรืออาจจะไม่นานก็ตามก็จะมีผลงานของน้องเข้ามาใหม่เป็นเนื้อเรื่อง part ต่อๆไปนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณน้องตาต้าด้วยที่เอาผลงานดีๆมาอวดกันนะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันบาย